ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐเดือนมิถุนายนชุดแรกออกมาดีหนุนคาดการณ์เฟดขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมอีก 0.25% ดึงราคา gold spot ร่วงแตะ 1,902 คืนนี้รอดูตัวเลข Non-Farm Payroll สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่อง YouTube GoldAround เพจ GoldAround แล้วก็เว็บไซต์ GoldAround.com วันนี้ศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมนะครับเป็นประจำทุกช่วงสัปดาห์แรกของเดือนนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐก็มีหลายตัวทีเดียวเมื่อคืนออกมาชุดหนึ่งแล้วนะครับออกมาดีทีเดียวคืนนี้รอดูตัวเลข Non-Farm Payroll แล้วก็ตัวเลขอัตราการว่างงานนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญทีเดียวถ้ายังออกมาดีก็อาจจะหนุนการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอีกแล้วก็อาจจะดึงราคา gold spot ให้ร่วงลงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันแต่ก่อนอื่นก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับก่อนจะไปดูราคา gold spot เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกก็ยังเท่ากับราคาปิดเมื่อวานนี้นะครับโดยราคาขายออกอยู่ที่ 31,900 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 31,800 บาทคำนวณจากค่าเงินบาทที่ 35 บาท 27 สตางค์ต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้เงินบาทก็กลับมามีทิศทางอ่อนค่าอีกครั้งนึงนะครับช่วยทำให้ราคาทองคำไทยก็ไม่ปรับลดลงไปมากหลังจากที่ราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ได้ปรับตัวลดลงไปวันที่2นะครับโดยลดลงไปอีก4ดอลลาร์นะครับทั้งนี้ Shining Gold Bullion อธิบายรูปแบบทางเทคนิคว่าราคาได้ลงไปทำไหล่ขวาของ Pattern Head and Shoulder นะครับทำให้เกิด Technical Rebound ขึ้นมาที่ 1,926 ดอลลาร์ก่อนจะปรับตัวลดลงไปบรรลุเป้าหมายที่ 1,902 ดอลลาร์ถือเป็นการจบ pattern 100% เลยนะครับจากนั้นราคาก็ได้ดีดกลับมาปิดตลาดที่ 1,911 ดอลลาร์แต่ก็เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับภาพรวมก็อาจจะเป็นทางลบต่อราคาทองคำแต่ก็ไม่มากนักนะครับเพราะว่าราคาทองคำเมื่อคืนนี้ถูกกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปีซึ่งมีความอ่อนไหวต่อนโยบายการเงินของเฟดนะครับได้พุ่งทะลุขึ้นแต่ระดับ 5% สูงสุดในรอบ 16 ปีเลยนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีก็พุ่งแต่ระดับ 4% เช่นกันนะครับนอกจากนั้นราคา gold spot ก็ถูกกดดันจากตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของสหรัฐนะครับที่ประกาศไปเมื่อคืนนี้พุ่งขึ้นถึง 497,000 ตำแหน่งมากสุดในรอบ 1 ปีนะครับสูงกว่าเดือนพฤษภาคมที่เพิ่มขึ้นแค่ 267,000 ตำแหน่งเกือบเท่าตัวเลยนะครับนอกจากนี้ดัชนี PMI ภาคบริการของสหรัฐเดือนมิถุนายนก็เพิ่มขึ้นเป็น 53.9 ก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้เช่นกันนะครับซึ่งจากตัวเลขทั้งสองก็ทำให้นักลงทุนเพิ่มน้ำหนักกว่า 90% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ในการประชุม FOMC วันที่ 25 แล้วก็ 26 กรกฎาคมนะครับและก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับส่วนในช่วงค่ำวันนี้นักลงทุนยังรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมิถุนายนของสหรัฐนะครับตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 225,000 ตำแหน่งนะครับหลังจากที่พุ่งขึ้นสูงถึง 139,000 ตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานคาดว่าจะปรับตัวลดลงสู่ 3.6% นะครับจากระดับ 3.7% ในเดือนพฤษภาคม ส่วนค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเดือนมิถุนายนตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% นะครับจากที่เพิ่มเท่ากับเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเดือนนี้ก็จะลดลงสู่ระดับ 3.6% จากเดือนมิถุนายนที่อยู่ที่ 3.7% นะครับซึ่งชายเน่งโกมองว่าหากตัวเลขอัตราการว่างงานเดือนมิถุนายนเป็นไปตามที่คาดการณ์ก็อาจจะส่งผลต่อเชิงลบราคาทองคำนะครับแต่หากพลิกล็อกออกมาสูงกว่าที่คาดราคาก็อาจจะมีการดีดแรงขึ้นมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ต้องพิจารณาตัวเลข Non-Farm Payroll ประกอบด้วยนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ชายนิ่งโกแนะนำให้รอราคาย่อตัวแล้วก็เสี่ยง Open Long นะครับที่ 1,896 แล้วก็ 1,885 ถึง 1,882 ดอลลาร์เคร่งครัด SL ที่ 1,875 ดอลลาร์นะครับสำหรับนักลงทุนระยะกลางจะรอสะสมเมื่อมีจังหวะได้เห็นราคาที่ 1,885 ดอลลาร์นะครับขณะที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแนวโน้มราคาทองคำ spot คาดจะมีความผันผวนตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่จะประกาศคืนนี้นะครับถ้าการจ้างงานเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวหลุด 1,900 ดอลลาร์ลงไปนะครับแต่ถ้าออกมาใกล้เคียงหรือว่าต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้คาดว่าราคาทองคำมีแนวโน้มจะฟื้นตัวได้โดยทางฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับราคาทองคำที่ 1,900 และก็ 1,893 ดอลลาร์ที่เป็นจุดต่ำสุดของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับขณะที่แนวต้านอยู่ที่ 1,920 และก็ 1,930 ดอลลาร์ปิดท้ายที่ GCAP Gold มองว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงจากแรงกดดันเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่านะครับหลังจากที่ตัวเลขภาคแรงงานออกมาแข็งแกร่งโดยทาง GCAP Gold แนะนำให้รอซื้อนะครับโดยให้แนวต้านไว้ที่ 1,922 1,927 แล้วก็ 1,932 ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,900 1,895 แล้วก็ 1,890 ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลตัวเลขสำคัญที่มีเกิดขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เองยังคงต้องติดตามนะครับช่วงค่ำๆตัวเลขการจ้างงานก็จะเริ่มประกาศออกมานะครับหากออกมาเป็นไปตามคาดก็คือต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาก็อาจจะหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมายังสูงอยู่ก็จะหนุนให้เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยราคาทองคำก็อาจจะโดนทิ้งลงมาแรงๆได้ก็ระมัดระวังการเรื่องของการวางแผนการลงทุนด้วยนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ทางโกลาหยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ก่อนจะจากกันต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของโกลามาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัทชายนิ่งโก bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที.ดี.ซี. โกจำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดแล้วก็บริษัท GCAP Gold จำกัดรวมถึงบริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัซจำกัดยังไงก็ไปเลือกใช้บริการได้นะครับมีผลิตภัณฑ์ทองคำเพื่อการลงทุนทองคำเพื่อการออมรวมถึงทองรูปพรรณให้เลือกใช้บริการมากมายขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ